มาการจากชาวกูยในท้องถิ่น ซึ่งคิดว่าจังหวัดทั้งประเทศไทยมีที่สำรวจได้ประมาณ 13 จังหวัด 191 อำเภอโดยประมาณ วันนี้การจัดมหกรรมวันกูยโลกเป็นครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 27 28 29 เมษายน 2567 ครั้งที่ 1 เคยจัดเมื่อปี 2555 ที่วัดป่าอาเจียง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ครั้งที่ 2 จัดที่หน้าที่ว่าการอำเภอสำโรงทาบ ระหว่างวันที่ 28 29 เมษายน 2566 และนี่ครั้งที่ 3 ครับ ความเป็นมาจุดประสงค์ก็คือ จัดงานเพื่อส่งเสริมสนับสนุน ให้รักษาสืบสานชาติพันธุ์กูย ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป สำคัญยิ่งอันที่สองก็คือ เพื่อรวบรวมนักวิชาการนักประวัติศาสตร์ที่มีความสามารถภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดทำพจนานุกรมกูย ซึ่งวันนี้เริ่มที่หอประชุมอำเภอศรีขอรภูมิ พรุ่งนี้และ 29 อีกวันสุดท้ายในการทำพจนานุกรม วันที่ 27 งานมหกรรมวันกูยโลก ช่วงเย็นจะมีการทำพิธีบายศรีชาวกุยจากประเทศกัมพูชา สปป.ลาว ส่วนเวียดนามยังติดขัดเรื่องการชายแดนก็มาเท่าที่ได้นะครับ หลังจากนั้นจะมีมหกรรมวันนี้ได้รับอนุเคราะห์ดนตรีจากกุยอินดี้จังหวัดศรีสะเกษก็เริ่มต้นให้ท่านได้รับฟังมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ตอนเช้ายังมีกิจกรรมพจนานุกรมอีกเช่นเคย ช่วงเย็นจะมีการประกวดนางงามกุยโลก ซึ่งตอนนี้ส่งเข้าประกวดจำนวนเกือบ 20 ท่าน พรุ่งนี้จะมีทีมงานกองเชียร์มาจำนวนมากมาย ส่วนวันที่ 29 จะมีการดำเนินการเหมือนเดิมจนกว่าสรุปได้ในการข้อมูลพจนานุกรมครับ ท่านตอนนี้ชาวสมาคมชาวกุยชาติพันธุ์กุยต้องขอบคุณท่านอย่างสูงที่ท่านนั้นได้อนุเคราะห์สถานที่เวทีตั้งเวทีอย่างสวยงาม อนุเคราะห์สถานที่ประชุมหอประชุมห้องติดแอร์อย่างสง่างาม วันนี้สำเร็จได้เพราะว่ามีผู้ที่ให้ความอนุเคราะห์หลายด้านครับ เช่น หน่วยงานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ก็อนุเคราะห์จำนวนเงินจำนวนหนึ่ง สภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ก็อนุเคราะห์จำนวนเงิน หลวงพ่อวัด ไทยชนพัฒนาก็อนุเคราะห์ หลวงพ่อวัด กุยวนารามก็ท่านอนุเคราะห์ ได้รับความเมตตา และขอความอนุเคราะห์จากหลายที่โดยเฉพาะ โรงพยาบาลศีขรภูมิอนุเคราะห์ดูแลประชาชนที่มาร่วมงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยด้านสุขภาพ ขอความอนุเคราะห์สถานีตำรวจ ภูธรศีขรภูมิเพื่อดูแลความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการจราจร ขอความอนุเคราะห์ เทศบาล ตำบลศีขรภูมิก็ได้ดูแลด้านอุปกรณ์การจัดสถานที่และบุคลากร และสภา